ผมเนี่ยเป็นโควิดมา แต่ผมรักษาหายแล้ว ผมอยากรู้ว่าผมจะมีโอกาสติดอีกไหม
ฉีดวัคซีนครบแล้วค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าติดจะมีโอกาสตายไหม
รู้สู้ได้จะตอบคำถามด้วยข้อมูลเพื่อผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
ได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วครับ แต่ว่าต้องอยู่ในครอบครัวที่มีคนติดโควิด ทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ที่บอกว่าวัคซีนเนี่ยกันตายแต่ไม่กันติดเนี่ยมันจริงไม่จริงยังไงครับ
วัคซีนโควิดกันตายแต่ไม่ได้กันติด ปัจจุบันยอดสถิติผู้ป่วยโควิดสูงสุดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกและประเทศไทยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ในประเทศที่รับวัคซีนเป็นประเทศต้นๆของโลกอย่างสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลก็ยังมีผู้ติดเชื้อซึ่งได้ออกมาตรการให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงกลับมาสวมหน้ากากอีกครั้งทำไมสิ่งที่เกิดขึ้นถึงสวนทางกับสิ่งที่น่าจะเป็น วัคซีน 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 วัคซีนที่ใช้ในประเทศไทยมีกี่ประเภท
วัคซีนทั้งหมดที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยผมแบ่งออกเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะครับก็คือเขาฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วร่างกายเราเนี่ยจะไปสร้างโปรตีนในรูปแบบของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับที่กำหนดออกมาเพื่อที่จะมากระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะครับชนิดที่สองนะครับนะก็คือวัคซีนที่ใช้ไวรัสเวกเตอร์นะครับนะเอาไวรัสโควิด สิบเก้า ฝากไวรัสตัวอื่นแล้วฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วมนุษย์ก็จะสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อสู้กับไวรัสนั่นเองนะครับวัคซีนชนิดที่สามนะครับวัคซีนไวรัสเชื้อตายเอาเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัสเนี่ยมาทำให้ตายละแล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกายเรา
ประสิทธิภาพจริงๆของวัคซีนคืออะไรครับ
เวลาที่เราพูดถึงประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นนะครับเราแบ่งออกเป็นสองประการด้วยกัน คือประการแรกก็คือประสิทธิภาพในการป้องกันการติดก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะของภูมิคุ้มกันของวัคซีนแต่ประสิทธิภาพในระดับที่สองนั้นคือป้องกันไม่ให้อาการหนักหรือป้องกันไม่ให้เสียชีวิตวัคซีนต่างๆเหล่านี้จะมีระยะเวลาที่ประสิทธิภาพของเขาเริ่มลดลง
ทำไมฉีดสองเข็มแล้วยังติดกันอยู่
วัคซีนเชื้อตายนั้นนะครับหลังจากที่ฉีดไปสองเข็มในสองเดือนแรกจะมีประสิทธิภาพเนี่ยดูค่อนข้างดีแต่หลังจากนั้นเนี่ยประสิทธิภาพเหล่านี้จะลดลงซึ่งจะเริ่มเห็นได้นะครับว่ามีการติดมากขึ้นในบุคลากรในทางการแพทย์หรือว่าในประชาชนทั่วไป
ถ้าติดแล้วแต่ได้รับวัคซีนจะมีโอกาสเป็นหนักไหมครับ
นะฮะการติดก็อาจจะไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพในการป้องกัน การตายหรือว่าอาการหนักนั้นยังคงอยู่
สรุปคือกันอาการหนักแต่ก็ยังติดอยู่ดี ทำยังไงให้เราปลอดภัยสุดในตอนนี้
ปลอดภัยที่สุดนั้นก็คือหมายความว่าเราก็คงต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลา ระยะห่างอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยนะครับควรจะสองเมตรขึ้นไป ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำกับสบู่หรือว่าด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
แน่นอนที่สุดว่าประสิทธิภาพของวัคซีนช่วยป้องกันการติดที่ลดลงและช่วยป้องกันอาการหนักได้เป็นเรื่องจริงเราจะรอดจากวิกฤตนี้ได้ต้องมีภูมิคุ้มกันรับ
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิดร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราก็ตรงกับวันพุธที่ สิบห้า กันยายนนะครับ ก็เมื่อวานนี้พี่ก็ได้ไปรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีนะครับต่อที่ประชุมวุฒิสภานะครับซึ่งก็เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานของทั้งศาลปกครองแล้วก็สำนักงานศาลปกครองนะครับก็ดำเนินการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มีการ รายงานผลการปฏิบัติงานทั้งในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาครบถ้วนกันหมดแล้วนะครับก็ ในส่วนนี้นะครับก็มีข้อสังเกตจากทางวุฒิสภาซึ่งเราก็ได้มีการชี้แจงในส่วนที่เราดำเนินการไปแล้วนะครับ แล้วก็รับข้อสังเกตต่างๆมาเพื่อมาปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานของทั้งศาลปกครองแล้วก็สำนักงานศาลปกครองต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ยังเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่มีรายงานว่ามีน้องๆของเราติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงบุคลากรภายนอกที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่ศาลปกครองของเราก็ไม่มีใครติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ก็ ทำตามมาตรการระมัดระวังกันเป็นอย่างดีนะครับก็เลยขอให้ น้องๆทราบผลในเรื่องของ การรักษาตัวก็แล้วกันนะครับสำหรับน้องของเราที่เป็นผู้ติดเชื้อรายที่ สี่สิบแปด นะครับซึ่งเป็นพนักงานธุรการนะครับ อยู่กลุ่มสารบบคดีสำนักงานศาลปกครองกลางซึ่งทราบผล พบเชื้อเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ในวันที่ สิบสาม ก็ ตอนช่วงเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับก็สามารถได้เข้ารับการรักษาที่ Hospital นะครับในเครือโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเรียบร้อยนะครับ ก็ผลเมื่อวานนี้ก็ได้มีการเอ็กซเรย์ปอดครั้งที่หนึ่งนะครับก็ อยู่ระหว่างการรอผลอยู่นะครับก็มีอาการเจ็บคอมีน้ำมูกนะครับจมูกก็ยังไม่ค่อยได้กลิ่นอยู่นะครับแล้วก็ยังมีอาการปวดเมื่อยอยู่บ้างนะครับก็ฝากพวกเรานะครับช่วยกันส่งกำลังใจนะครับไปให้น้องของเรานะครับ ที่ได้เข้ารับการรักษาตัวแล้วนะครับให้ปลอดภัยแล้วก็กลับมาสู่ภาพแข็งแรงเดิมนะครับรวมไปถึงน้องๆ ท่านอื่นด้วยนะครับที่กำลังรักษาตัวอยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเช่นเช่นเดียวกันนะครับก็พี่ก็ ขอย้ำอีกทีนะครับจากที่มีการประชุม คณะอนุกรรมการ เรื่องโควิด สิบเก้า ของเราเนี่ยไปแล้วนะครับก็ให้มีการย้ำเตือนเรื่องแนวปฏิบัตินะครับที่ศูนย์ เอ ซี เอ ซี ได้ขอความร่วมมือมานะครับก็ขอมาทวนย้ำพวกเราอีกทีนะครับเพื่อความไม่ประมาทนะครับก็ประการแรกก็คือให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆโดยไม่จำเป็นนะครับ ในประการที่สองครับก็คือขอให้สังเกตอาการตัวเองนะครับถ้ามีอาการไม่สบายเช่นครั่นเนื้อครั่นตัวปวดหัวเป็นไข้ ไอจามมีน้ำมูกเจ็บคอนะครับหรืออาการคล้ายคนเป็นหวัดเนี่ยนะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือ มีอาการที่ผิดไปจากปกติที่เคยมีอยู่เดิมนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้สงสัยได้ว่ามีอาจติดเชื้อได้นะครับก็ให้ รายงานผู้บัญชาให้พิจารณานะครับก็เพื่อจะได้ให้ work from home จนกว่าจะหายจากอาการดังกล่าวนะครับหรือว่าถ้ามีการเข้ารับการตรวจคัดกรองต่อไปก็จะได้เป็นส่วนที่เราจะได้ดำเนินการต่อไปด้วยนะครับ สำหรับในมาตรการที่สามนะครับก็กรณีที่คนในครอบครัวของเรานะครับหรือ ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับเราเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีภาวะเสี่ยงนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อนะครับในช่วงนี้ครับในระหว่างที่รอผลการตรวจอยู่นะครับก็ขอให้พวกเรานะครับแจ้งให้ผู้บัญชาทราบด้วยนะครับเพื่อจะได้มอบหมายให้ ปฏิบัติงานที่บ้านนะครับจนกว่าจะทราบผลตรวจของคนใกล้ชิดของเรานะครับว่า เป็นบวกหรือเป็นลบนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลบไม่ติดเชื้อก็ให้มาปฏิบัติงานได้ตามปกติได้นะครับ ส่วนประการที่สี่นะครับก็คือ ขอให้ติดตามภาวะเสี่ยงจากการติดเชื้อของตัวเองเราเองนะครับทั้งจาก การสัมผัสหรือติดต่อกับผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่มีภาวะเสี่ยงสูงนะครับไม่ว่าจะเป็น ในหน่วยงานก็ตามครอบครัวก็ตามนะครับหรือสถานที่เสี่ยงต่างๆก็ตามนะครับหากพบว่าตัวเราเองเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับภาวะเสี่ยงนะครับก็ขอให้แจ้งผู้บัญชาทราบนะครับเพื่อพิจารณาภาวะเสี่ยงแล้วก็จะได้สั่งการให้เหมาะสมตามสถานการณ์ตามที่เห็นสมควรต่อไปนะครับรวมไปถึง แม่บ้านรปภ.ด้วยนะครับบุคลากรภายนอก อื่นๆที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่ศาลปกครองของเรานะครับก็ถ้า เข้าในประเด็น สี่ประเด็นนี้นะครับก็ขอให้แจ้งทางหัวหน้าในส่วนของตัวเองเนี่ยทราบด้วยนะครับเพราะว่าก็จะได้ประสานกับทางสำนักบริหารทรัพย์สินต่อไปด้วยนะครับก็จะได้ช่วยกันพิจารณานะครับในวางวางมาตรการเพื่อให้รัดกุมต่อไปจะได้ไม่มามีการแพร่เชื้อต่อๆกันไปอีกนะครับวันนี้ก็เป็นการระมัดระวังเชิงป้องกันของพวกเรานะครับ ซึ่งการใช้มาตรการเชิงป้องกันของพวกเรานะครับก็จะส่งผลไปให้นะครับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขเนี่ย จะได้ไม่เหนื่อยยากมากจนเกินไปนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าสถิติตอนนี้นะครับก็จะ ดูเหมือนกับมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับแต่ก็ยังอยู่ในหลักหมื่นอยู่นะครับก็ยังเป็นงานหนักของทางบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขของเราอยู่นะครับเพราะนั้นก็ ฝากพวกเราครับส่งกำลังใจไปให้ทุกๆท่านเลยนะครับที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับรวมถึงก็ หาเวลาทำคลิปวิดีโอหนึ่งนาทีครับส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับส่วนนี้ก็ ให้ข้อมูลกันสั้นๆตรงนี้แต่ก็ย้ำเตือนนะครับมาตรการสี่มาตรการที่พี่พยายามย้ำอยู่ตลอดเวลานะครับตรงนี้ ขอให้พวกเราเนี่ยนะครับย้ำเตือนกันนะครับคอยบอกต่อๆกันนะครับมีอะไรผิดปกติก็ให้แจ้งหัวหน้าหรือผู้บัญชาทราบทันทีนะครับจะได้ช่วยกันพิจารณากันนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ น้องๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
มันก็หนักอยู่แต่ก็ทนไหว กับเรื่องร้ายๆในเทื่อนี้ ที่มันพลากความห่างออกจากอ้อมไกลหลายๆคน มันก็ย่านอยู่แต่บ่ไปไส ใจและกายเขายอมพลี แม้สิเสี่ยงผ่านใด บ่เคยกินสิ่งนี้ไกล เพราะว่าเลือกแล้ว สิดูแล รักษาคนแม้ว่าตนสิเจออิหยังก็ตามสร้าง ขอแค่ให้เธอหายได้กลับบ้านไปเจอคนที่รักก็เพียงพอรักษาตัวเองได้สิ่งที่ขอในวันที่ท้อขอเพียงพวกเขาบ่ทิมกันแม้ว่ากายสิเจ็บขอวอนในใจพวกเขาเข้มแข็ง ผ่านคืนวันเก็บลมหายใจไว้รอมื้อนั้นแล้วเฮาสิผ่านมันไปนำกันขอเพียงกำลังใจ เพราะว่าเลือกแล้ว สิดูแล รักษาคนแม้ว่า ตนสิเจออิหยังก็ต มสาง ขอแค่ให้เธอหายได้กลับบ้านไปเจอคนที่รักก็เพียงพอรักษาตัวเองได้สิ่งที่ขอในวันที่ท้อขอเพียงพวกเขาบ่ทิ้งกันแม้ว่ากายสิเจ็บขอวอนในใจพวกเขาเข้มแข็งผ่านคืนวันเก็บลมหายใจไว้รอมื้อนั้นแล้วเฮาสิผ่านมันไปนำกันขอเพียงกำลังใจ ขอแค่ให้เธอหายได้กลับบ้านไปเจอคนที่รักก็เพียงพอรักษาตัวเองได้สิ่งที่ขอในวันที่ท้อขอเพียงพวกเขาบ่ทิ้งกันแม้ว่ากายสิเจ็บขอวอนให้ใจพวกเขาเข้มแข็งผ่านคืนวันเก็บลมหายใจไว้รอมื้อนั้นแล้วเฮาสิผ่านมันไปนำกันขอเพียงกำลังใจ พ่อกับแม่บ่ต้องย้านหยังหลาย สิรักษาชีวิตและร่างกาย คืนเมื่อให้เจ้าได้กอด ขอแค่ให้เธอหายได้กลับบ้านไปเจอคนที่รักก็เพียงพอรักษาตัวเองได้สิ่งที่ขอในวันที่ท้อขอเพียงพวกเขาบ่ทิ้งกันแม้ว่ากายสิเจ็บขอวอนในใจพวกเขาเข้มแข็งผ่านคืนวันเก็บลมหายใจไว้รอมื้อนั้น